สินเชื่อ SCB M Speedy Cash ไม่ต้องใช้คนค้ำ วงเงินอนุมัติสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสนบาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng kk กับผมเก่งนะครับครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมจะมีชื่อว่า SCB M Speedy Cash นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับลักษณะของตัวสินเชื่อตัวนี้หรือว่าบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับผมจะเป็นการควบรวมกันนะครับผมระหว่างสองบัตรด้วยกันนะครับบัตรแรกนะครับผมก็คือจะเป็นบัตร Speedy Cash ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะครับบัตรที่สองนะครับผมจะเป็นบัตร M Card นะครับของในเครือ The Mall Group นะครับที่ใช้ในการสะสมแต้มนะครับผมเวลาเราซื้อสินค้าที่ The Mall นะครับครับผมทำให้บัตรตัวนี้นะครับผมเราสามารถใช้ในการผ่อนชำระนะครับผมสินค้าในห้างเดอะมอลล์ได้นะครับและทำให้เราเนี่ยได้รับแต้มนะครับผมเพื่อมาใช้เป็นส่วนลดต่างๆได้ด้วยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมวงเงินในการอนุมัติสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยนะครับครับและทางเรานะครับผมไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าใช้คนค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องขอตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมข้อแรกเลยนะครับผมก็คือจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับผมข้อที่สองนะครับผมก็คือจะต้องมีอายุนะครับผมตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับผมข้อต่อมานะครับผมก็คือจะต้องมีรายได้นะครับผมตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับในกรณีที่เป็นพนักงานประจำนะครับในกรณีที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมก็จะต้องมีรายได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับครับผมและเงื่อนไขสุดท้ายนะครับผมก็คือจะต้องมีเบอร์ติดต่อที่สามารถติดต่อได้นะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับผมตัวสินเชื่อ SCB M Speedy Cash ตัวนี้นะครับสามารถสมัครด้วยกันสามช่องทางหลักเลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับช่องทางแรกช่องทางที่หนึ่งนะครับผมก็คือเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันมือถือ SCB easy ของไทยพาณิชย์นะครับครับช่องทางที่สองนะครับผมก็คือสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงได้นะครับครับช่องทางที่สามนะครับผมก็คือเป็นการสมัครผ่านทางสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์โดยตรงนะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีสามส่วนหลักเลยนะครับตัวแรกเลยนะครับผมเราต้องเตรียมเนี่ยก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับส่วนที่สองนะครับผมก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการแสดงรายได้ของเรานะครับในกรณีนะครับที่เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยเอกสารที่เราต้องเตรียมนะก็จะเป็นพวกสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับครับแต่ในกรณีที่เรานะครับผมเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะครับเอกสารที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็จะเป็น statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับครับเอกสารตัวที่สามที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือจะเป็นหน้า book bank นะครับที่เราจะใช้สำหรับการรับเงินโอนนะครับผมของตัวสินเชื่อตัวนี้เข้ามานะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับผมตัวสินเชื่อ SCB M Speedy Cash ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็คือบัตรตัวนี้เราสามารถใช้ในการผ่อนชำระสินค้าได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อของในเครือเดอะมอลล์นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้แต้มเพิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถผ่อนสินค้าได้ด้วยนะครับ ครับข้อดีอย่างต่อมาเลยนะครับผมก็คือวงเงินในการอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยนะครับเป็นวงเงินอนุมัติสูงสุดนะครับครับข้อดีอย่างต่อมานะครับผมก็คือตัวสินเชื่อตัวนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันหรือว่าใช้บุคคลค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมลองยื่นเรื่องสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ